นี่ ต้มไว้ก่อน สองตัวก่อน อ่านะครับ ต้มวันนี้เด้อปิดฝาไว้เนี่ย มันตั้งนอกมันก็หายเย็นตั้งน้อยมันยังฮ้อนหน่อยอยู่เนี่ย นะครับ ไก่นี่ยังไปหน่อยมันนุ่ม นี่จะเป็นฝุ่นเป็นลมอย่างหูนี่ อ่ะไม่ออก สวัสดีงามๆยามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องขี้โม้เมืองเหนือของพี่แหนนทุกคนก็ท่านนะครับแรงนี้กินหยังมาแปะครับผมพี่แหนนเด็ดขี้โม้เมืองเหนือเนาะครับเนาะแรงนี้พี่แหนนมีเมนูจะแนะนำนะครับเมนูพื้นบ้านจะแนะนำก่อนที่จะแนะนำพี่แหนนขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับเนอะ ขอช่วยกดติดตามกดกระดิ่งช่วยสนับสนุนช่องให้พี่แหนนตัวนะครับเนอะกดไลค์กดแชร์ช่วยพี่แหนนกำนะครับเปิดการมองหันนะครับเนาะเดี๋ยวนี้พี่แหนนเสนอเมนูหนึ่ง นี่พี่แหนนได้ไก่มานี่สองตัว พี่แหนนจะเอาไปต้มแล้วจะเอาไปยำพริกลาบนะครับเนอะ ไปจะไปพอกันนะครับพี่แหนนตั้งน้ำมาละน้ำฮ้อน ไปต้มก่อนครับวันนี้พี่แหนนขอใจแก๊สเนอะครับเนอะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้พี่แหนน ตั้งน้ำฮ้อนวันนี้แล้วนะครับเนอะในนี้ก็จะมี จะไคร้นะครับแล้วก็ใบบักคูนะครับแล้วก็มีขมิ้นนะครับเนอะ พี่แหนนเอาต้มมานี่นะครับ แล้วพี่แหนนจะเอาไก่พะโลงต้มมาเนี่ย นะครับ นี่ ต้มไว้ก่อน สองตัวก่อน อ่านะครับ ต้มมานี่เลยปิดฝาไว้เนี่ย เอ้ยอันนี้ได้เดี๋ยวพี่แหนนไป ไปเครื่องคั่วเครื่องมันพริกมันก่อนเครื่องหลักพี่แหนนก่อนนะครับเนอะพี่แหนนจะโปะนี่ก่อน มันเดือดโบ๊ะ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  เตรียมเครื่องลาบ เดี๋ยวมาคั่วเอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะเอาเครื่อง ลาบเครื่องอันยำไก่พี่แหนนมาคั่วนะครับเนอะในนี่ก็จะมีนะครับมี พริกแล้วก็หอมขาว หอมแดงนะครับแล้วก็มีเครื่องเทศนะครับเนอะ นี่ตะกี้พี่แหนนลืม พี่แหนนอัน เปียเปียมาจุ่มเขาใช้ไว้นี่ก่อนแล้ว <laughs> หม้อลำปางนะพี่แหนนนี่ใจฮอต พี่แหนนจะคั่วให้มันอันนี้นะครับ สุก นี่นะครับเนอะเดี๋ยวนี้มันได้ที่มันละ นี่พี่แหนนจะเอาออกก่อน นี่รอไก่เย็นก่อนนะครับเนอะเดี๋ยวพี่แหนนจะไปฉีกไก่ ก่อนนี้อันนี้ละสุกละ ละหนึ่งมันเตกตุบเต็บตุบเต็บพี่เอาละหนึ่งครับเนอะ กระเดี๋ยวมันจะเป็นผัดดอกนะครับนี่ ครับเอาละครับควันจุนๆแล้วครับไปพี่แหนนเอาออกก่อนก่อนเดี๋ยวไปจับน้ำพริกรอครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็จะตำเครื่องยำไก่พี่แหนนก่อนนึก นะครับจะมีพริกแดงอันพริกแดงแห้งพริกแห้งนะครับ จะมีหัวข่าคั่ว หอมขาวหอมแดงแล้วก็มี มันเครื่องเทศนะครับคนเมืองเป็นของเครื่องเทศนะครับนี่พี่แหนนคั่วมันเรียบร้อยละ พี่แหนนจะแปะเครื่องไว้แล้วกันเนี่ย รอให้ไก่มันเย็นก่อนเนาะครับเนาะพี่แหนนต้มไก่มันร้อนอยู่ รอให้มันเย็นสักกำเดี๋ยวพี่แหนนจะเอามาฉีก เอาจะยำนะครับ อันนี้เพิ่นของว่ายำพริกลาบมันมีมันมีหลายสูตรเนื้อยำไก่นี่นะแถมสูตรนึงเพิ่นยำพริกดิบ พริกหนุ่มจีเนี่ยครับ แล้วก็พี่แหนนก็จะใส่เกลือให้หน่อยเนาะ ใส่เกลือไปให้หน่อย กึ่งจอนกึ่งเนาะ มันจะจางไปอยู่จ้ะ เอาให้มันหน่อยเอา นะ ก็จะใส่ผงชูรสวันนี้เลยเนะครับเนอะพี่แหนนบอกปรุงเมื่อรุนละให้มันไขมากก็ใส่ตัวเมื่อรุนแฮม อ่ะปุ่นของพี่แหนนนี่โจ๊กโลพูดนั่นแหละ ตามนี้มันเลี้ยวจะดีเนอะ เอาละครับมาเดี๋ยวนี้พริกพี่แหนนก็ได้ที่แล้วนะครับเนอะ แล้วละเอาละเนอะ นี่ นี่พี่แหนนจะไป รอไก่เย็นพี่แหนนจะไปฉีกไก่แล้วจะยำแล้วเนอะครับเนอะ นี่ เนี่ยแต่มาเย็นนะครับเนอะ ไปเดี๋ยวรอไก่เย็นก่อนเนาะ ก็ยำนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้ไก่พี่แหนนเย็นนะห้องนั้นเนอะพี่แหนนจะฉีกไก่ก่อน ฉีกไก่แล้วพี่แหนนก็จะยำแล้วนะนี่ พี่แหนนฉีกให้มันเลี้ยวก่อน มันตั้งนอกมันก็หายเย็นตั้งน้อยมันยังร้อนหน่อยอยู่นี่ นะครับ ไก่นี่ไปหน่อยมันนุ่ม นะครับเดี๋ยวคนฉีกไก่ให้มันเลี้ยวก่อนครับนะครับประเดี๋ยวนี้ พี่แหนนก็ฉีกไก่แล้วนะเนอะพี่แหนนจะยำแล้วเดี๋ยวนี้ พริกนี่พี่แหนนตำนอกได้พี่แหนนจะใส่ หน่อยก่อน แบบดินอัน ละอ่อนเขาจะกินมาได้เขาไว้เผ็ด พี่แหนนนี่ชอบเผ็ดเน้นเอาแหนมนะคู่ใส่หน่อยเลย กำนี้ก็จะดำแหนมเขาใส่แล้วเนอะ แหนมต้มพี่แหนนนี่ สูตรเข้มข้นเลยนี่ โอเค เนาะเนาะ ผมมักหีบนะนี่ แรงแม่นี่เขาหุมหีบนะอันนี้ผักที่พี่แหนนจะใช้ก็จะมีนี่นะครับ ผักป้อมใบหอมอันนี้เป็นผักพายหรือว่าผักแพรวอันนี้เป็นผักดวนหรือว่าอันอะไรเนี่ยอีกอะ เนาะนี่นะแกแต่ก็
แม่นละแม่นละครับ
เนี่ย ของพี่แหนนนี่มันได้ปรุงอย่างนักนี่พี่แหนนนั้นตำเครื่องปรุงมันปนายถุงนี่หมดละ ผักก็ใส่เหี้ย เออพี่แหนนจะใส่ผักแล้วพี่แหนนก็จะคน คนแล้วให้ตักกินข้าวกันเลยครับ นะครับยำไก่เมืองพี่แหนนแน่แต่มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเออ มาเดี๋ยวตักใส่ถ้วย กินแล้วครับ ไปเรียบร้อย ครับ พี่น้องไปไปกินข้าวกันครับพี่แหนนอยากตักยำไก่ไปกินข้าว สอนสอนสอนเฮ้ย ดูดอนเลยแต่ก็ แล้วคราวนี้เอา หน้าตาออกมาอีกนะครับเนื้อยำไก่นี่นะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ นะครับพี่น้องมาเดี๋ยวนี้พี่แหนนยำไก่ก็เลี้ยวแล้วนะครับเนอะ แม่เอามากินข้าวด้วยกันครับ จ้ะยำนี่ เจ้า
โอ้วันนี้คำแรงแล้วเนาะพี่หนานเนาะ
อืมนี่จะมืดเร็วนี่
สมกับ
มันนี่จะเป็นฝนเป็นลมกันหู้แน่
สมกับรายการเฮา แรงนี้กินหยัง
นี่จะเป็นฝนเป็นลมกันหู้นี่ อ่ะไม่ออก อืม หอมพริกลาบ เด็ดขนาดนี้ครับนี่ ไม่ใช่อัน ธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ย สุดยอด โจ้น้ำมันไหล อีกาลำแตะแตะพี่แหนนขอบอกนะครับเนอะเนี่ยครับของกินคนเมืองเขาแตะแตะนะครับเนอะนี่ ของกินลำอยู่ที่คนมากนะครับเนาะคนมามากคือเป็นมากินมันเกิดถึงแบบมาลำนะครับเนอะ อันสำหรับคลิปนี้พี่แหนนก็ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะครับเนอะทางใดพี่แหนนขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือโต้ยนะครับช่วยสนับสนุนพี่แหนนเขาช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ช่วยพี่แหนนเขานะครับหนึ่งกดไลค์กดแชร์ช่วยพี่แหนนเขาก้ำนะครับแล้วพี่แหนนขอฝากคลิปเก่าๆด้วยนะครับเนอะที่พี่แหนนลงไป ช่วยสนับสนุนช่องพี่แหนนเขาให้มันกว้างๆใหญ่ๆหน่อยนะครับหนึ่ง ทางใดคลิปนี้พี่แหนนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วไปกันคลิปใหม่ครับผม